คันนี้เสี่ยซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยกหลัง อันนี้รถไถครับ
ครับ
1.35 ล้านครับ
นานหรือยัง
ตามแรงเลย2 ปีครับ
2 ปี1.35 ล้าน 1.35 ล้าน 1.35 ตามแรงเลย
ครับผม
135แรงก็1.35 ล้าน
ครับ
เอาไว้ไถล่องผานสามเหรอครับ
ระเบิดดัน
ระเบิดด้าน
เป็นขา
ริปเปอร์
ใช่ครับ
ริปเปอร์สองอันระเบิดสองหรือสามข้างหลัง
ไม่ค่อยได้ไถ ห้าขา
ห้าขาระเบิดด้าน สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่กบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนครับหลังจากมาส่งรถคลิปที่แล้วครับคลิปนี้เรามาหาเสี่ยกุ้งครับ บริษัททรัพย์สมบัติ888สุดยอดเลยอะลงไปหาเสี่ยกุ้งกันเลย เสี่ยกุ้งบอกว่าผมมาส่งรถที่หมู่4บ้านเสี่ยกุ้งนี่อยู่หมู่5นะครับ เสี่ยกุ้งชวนมากินต้มไก่ ขอบคุณมากๆครับเสี่ยกุ้งครับผม โอ้ อาณาจักร ที่โถที่ถัง เสี่ยกุ้งที่มีหัวลากที่เอารถไถไปให้ช่างเอี่ยววันงานบุญช่างเอี่ยวอ่ะ เสี่ยกุ้ง
มากินข้าวกินปลาก่อน
สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้ย เราได้อ้อมไปนี่ไปเข้าสามแยกนี้
ปอด เมื่อกี้นะ ถ้าเกิดมานี่มาสามแยกนี่
ใช่มันคนละเส้นมันใกล้กันแหละแต่มันคนละเส้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ ปอด
มา
เสี่ยกุ้งมีหัวลาก
กินน้ำกินข้าว
คันนี้นะจำได้ไหมวันนั้นอะที่ไปงานบุญช่างเอี่ยว แล้วก็รถไถคันข้างหลังใช่ไหม คันที่ไปงานบุญช่างโอ้ถ้าเอาฟอร์ดคันนี้ไปนี่เท่เลยนะนี่ โอ้มันไม่มีใบดัน อ๋อ ฟอร์ด S31 TS 135A New Holland อ๋อ ตลาดแท็กเตอร์ชลบุรี อ๋อล้อหลังไหมล้อหน้าไหม
รถใหญ่ไม่มีไฟดัน
ถ้าเอาคันนี้ไปนี่โอ้รับรองว่าคันติดอยู่ไอ้นั่นน่ะครั้งเดียวขึ้นเลยด้วยนี่ อ๋อเตะยางหลังมันขึ้นเดียวกันครับวะ
38
38เตะ
มีใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับ
คันนี้มันเครื่องปั๊มสายหรือคอมมันเร็วเสีย
เขาไม่เร็วครับ
4 สูบคอมมันเร็วเนาะ
หกสูบครับ
6 สูบเลยวะ
ครับ
ไอ้หนุ่มมะกันหรือไอ้หนุ่มอะไรเนี่ย ประเทศอังกฤษใช่ไหมเนี่ย
อยู่ฮอลแลนด์เลยครับผม
อ๋อนิวฮอลแลนด์ประเทศฮอลแลนด์เนาะ สัญชาติฮอลแลนด์ เนี่ยวันนั้นช่างเอี่ยวเอาคันนี้แหละไปเอ้า
วันนี้เอารถหกล้อขายครับ
แมนบอนี่ คันนี้บ่
ผมว่าก็ได้เปรียบ
คันนี้บ่เสียวันนั้นน่ะ
ครับผม
เอ้าบ่มันทำไมมีถุงหุ้มวันนั้นก็มีบ่
มีครับมี
เอ้า
อันนี้แหละที่ช่างเอี่ยวก็รู้
คันนี้เล็กไปเลยไหม จอดคู่กับคัน TS 135นี่คันนี้เล็กไปเลยครับ
อันนี้ก็ยังไง
108แรง อ๋อไงครับพี่ดีวะ
อ๋อ
ฮัลโหลครับ ครับผม เสียคันนี้เป็นล็อกกี้แท้ไหมนี่
210ครับ
ตัวนี้เป็น210
ครับผม
210ล็อกกี้210
ครับ
ล็อกกี้210เป็นเครื่องตัวไหนล็อกกี้210
เปลี่ยนเครื่องเป็น 6HK แล้ว
ตอนนี้เป็น 6HK
ครับ
อ๋อสไตล์ระยองนี่ สไตล์เสียบูซุปเปอร์ทักระยองนี่สไตล์นี้เลยโอ้โหอย่างหล่อ โอ้ ตัวแท้บ่
ครับผม
แท้จัมโบ้ใช่ไหม
ครับ
240หรือว่า210
210
210บอ อดีตเคยเป็นเจ้าถนนครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ขบานี่ดำไหมนี่เสีย
ดำครับผม
ไม้แท้ๆเลยนะนี่
ไม้ จะยกออกอยู่
มา ฮะ
จะยกออกอยู่
ผมอยากให้เสียไปทำกระบะกับ อู่เนี่ย อู่อะไรที่ผมไปรีวิวอ่ะอู่อะไรนะ เกียร์ไออู่อะไรนะที่อยู่ชลบุรีอ่ะ อะไรนะ อู่ อะไร ที่แกทำเป็นวิวบ้านวิวอะไรนะที่ชลบุรีเขาฮิตกันอ่ะ อูเปีย
อืม
เปียการช่างอ่ะ ไว้สักคันโอ้ย สวยสวยอูเปียผมอยากมีรถสวยๆไปทำอูเปียไปสักคันอยู่ ชอบทรงกระบะ
โปรเจกต์เยอะอยู่คันนี้
คันนี้นะเอาคันนี้ไปทำ หัวมันได้แล้วนี่
หลายอย่างอยู่ฮะ
เอาโครงเดิมได้อยู่ดิโครงเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแผงข้างเป็นของเปีย
เข็นช่วงล่างไปใส่รถน้ำเลย
อ๋อจะเอาช่วงล่างไปใส่รถน้ำ
ครับ
เป็นทำเป็นรถวิ่งเข้าในป่าอ้อย
ผมจะเอา
น้ำรถอ้อยบ่
รถน้ำจอดอยู่ข้างหลังเลยผมจะเอา
ฮะ
ของ36มาใส่ไงจะใส่แพร36
คันนี้
ครับ
แล้วจะเป็นรถน้ำ
รถน้ำอยู่ข้างหลังผมจะเข็นช่วงล่างคันนี้ไปใส่รถน้ำเลย
อ๋อ8น็อตเนี่ยเอาไปนู่น
ครับ
เอา360น็อตมาใส่
ครับ
แล้วก็ทำกระบะใหม่
ครับผมโปรเจกต์ไปประมาณนั้นเนี่ย
โอ้โห
แต่วันนี้ซับจางก็เลยเอาไปก่อน
โอ้ ระดับเสียกุ้งซับจางใครผมไม่มีเลยนะถ้าเสียกุ้งซับจางอ่ะ
โอ้จอดอยู่ข้างหลังเลย
คันนี้เสียซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้รถไถแล้ว
ครับ
1,350,000ครับ
นานหรือยัง
ตามแรงเลย2 ปีครับ
2 ปี1,350,000 1,350,000 1,350,000ตามแรงเลย
ครับผม
135แรงก็1,350,000
ครับ
เอาไว้ไถล่องผานสามเหรอครับ
ระเบิดดาน
ระเบิดด้าน
เป็นขา
ริปเปอร์
ใช่ครับ
ริปเปอร์สองอันระเบิดสองหรือสามข้างหลัง
ไม่ค่อยได้ไถ ห้าขา
ห้าขาระเบิดดานแถวนี้มันเป็นดินดานเหรอดินตับม้าบ่
ใช่ครับ ใช่
ผมเห็นถมบ้านหลังหนึ่ง
ลูกลังมั่งอะไรมั่ง
ผมเห็นถมบ้านหลังหนึ่งอ่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์ล้มลงไปเนี่ยหัวเขาน่าจะแบบเอ็นขาดเลยมั้งเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลย
ลูกลังลูกลังเยอะ
สวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับ จำกันได้เนาะ ไปงานช่างเอี่ยวป้าดรถไถกี่คันเนี่ยผมนับเล่นๆนะ1 2 3 4 5ฝั่งนู้นอีก
มีแบบอยู่ข้างหลังอีกครับ
มีกี่คันสรุปรถไถ
รถใหญ่รถใหญ่นี่สี่คัน
รถใหญ่สี่
รถเล็กรถเล็กจิ๋วสองคัน
จิ๋วสองคันแล้วมีคันทางนั้นอีก
ครับแล้วก็รถคีบสองคัน
ขี่สองคัน
ครับ
มีรถตัดอ้อยไหมครับ
ไม่มีครับคนอย่างเดียว
ไม่มี รับจ้างขนอย่างเดียวรถ10 ล้อมีกี่คัน
สิบล้อมีสามพ่วงครับ
อันนี้หนึ่ง
ครับ
จอดจากนั้นอีกหนึ่ง
ครับลูกน้องไปวิ่งงานคันหนึ่ง
อีกหนึ่งแล้วก็หัวลาก
แล้วก็รถน้ำคันหนึ่ง
รถน้ำคันหนึ่งแล้วหัวลากเราวิ่งอะไรเสียนี่หัวลากคันเนี้ย
แผ่นไม้อัดครับ
ตัวแรง ฮะ
แผ่นไม้อัด
แผ่นไม้อัดส่งโรงงาน
ครับผม
วิ่งประจำ
ครับ
ขับเองไหม
ขับเองครับเดี๋ยวก็จะลาแล้วครับผมจะตัดอ้อยแล้ว
โอ้ ถ้าลานี่ก็คือให้ลูกน้อง
<laughs> ครับ มองหาคนขับอยู่
อ๋อช่างเอี่ยวดิ ไม้อัดมันจะถึงลานไหมใส่ถึงโรงงานไหมถ้าช่างเอี่ยว
<laughs> อย่าเลย
ถ้าช่างเอี่ยวไม้อัดมันจะไม่ร่วงลงข้างๆนะบ่
<laughs> จะลำบากมาก
อ้าว วันนี้เสี่ยกุ้ง เลี้ยงครับเสี่ยกุ้งจะ
เบียร์อยู่ไหนอะ
แก้วใส่น้ำแข็ง
เอาเบียร์ให้
พอดีมาใกล้ๆบ้านเสี่ยกุ้งก็เลยชวนมากินต้มไก่อู้ขอบพระคุณมากครับผม
ข้าวไว้ไหน
ช่างเอี่ยวพยายาม ส่งอันนั้นมาแต่ว่า คลื่นมีแค่ 3G มันไม่เห็นอะไรเลยส่งไอ้ภาพมา โอ้ ใส่ใบชาไหมนี่กัญชาไหมนี่
ไม่มีครับไม่มี
โอ้โห สุดๆเลย เสียไปไหนมาครับวันนี้
ไป บ้านบึงครับเอาไม้ไปลงบ้านบึงมา
บ้านบึง หัวลากนี่บอก
ครับ
โอ้ที่บอกยังไม่ถึงบ้านคือขับหัวลากอยู่โอ
ใช่ครับผม้
คือมาเอาข้างหลัง
<laughs> คือจังหวะพอดีกันพอดี
บ้านบึงช่างเอี่ยวก็ถึงบ้านหรือยังป่านนี้
ยังน่าจะยัง
แกไปหลายวัน เจ๊ไปเอากล้องเขามาไหมเจ๊
ผมโทรไปถามยังไม่ถึงบ้านเลย
เขาเรืออยู่นี่
ข้าวหุงไว้อยู่นะครับ
ผมไม่เอาเบียร์ดิผมเอาเป๊ปซี่ผมเข้าพรรษาผมจำศีล
อันนี้เข้าแบบไหนครับ
เข้าทุกปี3 เดือน
อืม
3 เดือนทุกปีครับ
เข้าให้เมียใช่ไหมครับ
ก่อนมีเมียอีก <laughs> 10 ปีแล้วครับ
<laughs>
ผมเข้าพรรษามา10 ปีแล้วครับ
เขาได้
สุดยอดอร่อย
ไก่ ไก่ย่างจะติดเค็มหน่อยครับ ฝีมือผมเอง
เอาเวลาลูกน้องมาทำงานกับเสี่ยเนี่ยนอนตรงไหนครับเนี่ย
คนงานนะครับ ไม่เห็นนะอยู่ข้างหลังครับ
คนงาน ที่บอกให้ลูกน้องถอนขนไก่ไว้รอก็คือเขาอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับนอนหมดแล้ว
ไก่ก็เลี้ยงเอง
ครับ คนงานเลี้ยงไว้
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เนี่ยพอดี ตอนเช้าอ่ะ
นี่มา
เสียง
กำลัง
แล้วนะ
นี่ผมได้ แจ่วบองผมได้แจ่วบองมาจากน้ำท่วม
ของเบียร์นะ เอาเบียร์ไหม
ที่หนองคาย
ไม่
ก็เลยบอกแฟนเนี่ย
พี่เขาเอาอะไร
นึ่งข้าวไว้ทีเนี้ยเขาโทรบอกเอารถมาส่งด่วน
เอาเป๊ปซี่เหมือนกัน ค่ะ
โอ้ซื้อเบียร์มาไว้ให้เกือบลังแล้วนี่
ขับรถค่ะ
เอารถมาส่งด่วน ก็เลยติดอันนี้มาด้วยไม่กินข้าวที่บ้านก็ออกมากินข้างทาง นี่กลับบ้านเนี่ยยันสว่างนี่นี่ ก่อนจะกลับถึงเนี่ย
400 โล
400 โลแล้ว
ทางบุรีรัมย์
ผมจะกลับทางไหนทางเก่า
บุรีรัมย์มันไกล
เฮ้ยไกล
ทางฝุ่นขอนแก่นมันไกล ทางบุรีรัมย์
ทางไหนใกล้เอาผมถามเสี่ยกุ้งเอาไปมหาสารคาม
ว่า ไปไม่ถึงสักทีเด้
ไปขอนแก่นเอา
มหาสารคาม
สมมติว่าไปละแต่ละเอียดเคยไปไหม
ยังครับ ไปสุดแค่ขอนแก่นถ้าไปขอนแก่นผมวิ่งเขาปักขึ้นไปเนี่ยครับ
นั่นแหละ
นี่ไหม
เมืองพลไปนั่นน่ะ
อ่ะ มาดูหน่อยดิ
บุรีรัมย์ไหม
อ๋อบุรีรัมย์
อืมอันนี้เฮามาเป็นแต่ว่าเราต้อง
สระแก้วบุรีรัมย์ กี่กิโล
399
399แล้วลองไปเส้นเก่าที่เรามาที่เขาปักธงชัยอ่ะ
บ่แม่น 300
400 นิดๆ
เขาปักธงชัยเท่าไหร่
ประมาณ402กิโล
กลับทางเก่าก็ได้
นี่แหละทางเก่านี่แหละทางเก่า404กิโลมันก็ทางเก่าก็นิดเดียววิ่งง่าย
ถ้าไปช่องตะโกจะ
มันก็ขึ้นเขาไปเขาปากคือเก่าแหม
ติดทำทางเลย
เขาตะโกก็ทำถนนเนี้ย
เออ
วิ่งยากด้วยเด้บุรีรัมย์มาบอกให้เลย
กำลังขยายทาง
โอ้นี่เราติดเขตเลยตัวนี้ไหมแถวนี้นะ
อืม
เกือบติดเขตเลยตัวนี้
ไปจักหน่อยก็สระแก้ว
เกือบครับเกือบถึงเขมร
เกือบถึง เนี่ยเลย
ปอยเปต
ปอยเปียดอยู่ใกล้ๆเอง <laughs> โอเคครับขอกินข้าวก่อนครับผม เราก็จะได้เดินทางกลับกันแล้วครับหลังจากอิ่มน้ำสำราญกันอู้อร่อยมากเลยต้มไก่ด้วย
ครับ
ต้มไก่ ล้วงไม่เจอหงอนใบชาเลย <laughs> ใบชาเขียวไม่มี
ไม่มี <laughs> ใบชา มีแต่น้ำชาครับผม
ใครอยากติดตามเสี่ยกุ้งครับเดี๋ยวผมจะให้ ดูเพจเสี่ยกุ้งยังไม่มี YouTube นะให้เปิดเพจ
เพิ่งเปิดรับมือใหม่
ทุกคนจำได้ใช่ไหมที่รถยูดีคันนั้นอ่ะเปิดประทุน เดี๋ยวเสี่ยเปิดมาให้ดูหน่อยสิเสี่ยกุ้งเป็นคนถ่าย
เดี๋ยวผมหาก่อนนะ
เสี่ยกุ้งเป็นคนถ่ายคลิปนั้นที่ดังไปทั่วประเทศอ่ะ ที่แบบนั่งรถยูดีเหมือนรถทหารอ่ะที่ไม่มีหลังคา นี่บ้านเขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพามาทำคอนเทนต์บ้านเขาเลยนี่ไปเนี่ยเสียอะไรนะเสียอาร์ต
เสียอาร์ตครับเสียอาร์ตครับสมหมาย
ทรัพย์สมหมายเนี่ย นะครับแกไม่ได้ทำเพจไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ไกลไม่ไกล ไม่
บ้านแกเนี่ย
ค่อยมีครับ
บ้านแกมีรถไถคันใหญ่กว่านี้อีกเท่านึง
คน
คันนี้135ใช่ไหมคันนั้น200เท่าไหร่นะ
ครับผม
250รถไถ250แรงเหรอ ใหญ่กว่านี้ ถ้ายืนขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะเกินหัวน่าจะเกินกระบะนั่นเลย ใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวรอบนี้มันดึกละ รอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวพาไปจัดเลยครับ
ฝากเพจเสี่ยกุ้งด้วยไล่ทรัพย์สมอะไรนะ
ไล่วสันต์
ไ
รุ่งเรืองแฟนเพจครับผม
ล่วสันต์รุ่งเรืองแฟนเพจเดี๋ยวเปิดหน้าเพจให้ดูหน่อยเจ๊เดี๋ยวให้ FC เข้าไปติดตาม เนี่ยจะได้มารบกวนบ่อยๆนะ
เออ
ตอนตัดอ้อยนี้มาทำคอนเทนต์ได้นะทุกคนนะเนี่ย
ขนาดตัดอ้อยออกมาเลยครับคอนเทนต์เยอะ
เอารถอันนี้ยกล้อให้ดูรถคีบอ้อยนี่ อยากมาดูรถคันนี้ทำงานอ่ะ เนี่ย ตอนที่ใส่ริปเปอร์ นี่ครับ ตอนนี้ ไล่วสันต์รุ่งเรืองแฟนเพจครับ
ฝากเลยครับมือใหม่ครับผม
เดี๋ยวจะให้เสี่ยอาร์ตจะให้เสี่ยกุ้ง ลงคลิปอันนี้ให้ดู ลงคลิปรถเปิดประทุนให้ดู เปิดประทุนเดี๋ยวทุกคนเห็นแล้วจะอ๋อเลยแหละเพราะคันนี้มันดังทั่วประเทศจริง ที่แบบนั่งกัน 2-3 คนแล้วก็แบบขับไปกินข้าวหรือขับไปอะไรสักอย่างผมก็จำได้อยู่คลิปเนี้ย จะให้ดู
เดี๋ยวผมหาก่อนนะ
มันอยู่ลึกใช่ไหม
ไปตกอยู่ไหน
มันไม่ใช่ปี2 ปีแล้วป่ะ
2 ปีแล้วครับผม
2 ปี ผมเห็นอยู่ใน TikTok
สองปีสองปีอยู่เปล่านะ
เห็นว่าได้ออกรายการข่าวด้วยนะเขาแชร์กันไปอ่ะเขาดึงกันไปได้ออกข่าวเลยนะไอ้คลิปเนี่ย คลิปที่แบบ
ต้นฉบับอยู่นี่ครับ
เสี่ยกุ้งเป็นคนถ่ายเองใช่ไหม
ครับผม
ไม่มีใครถ่ายเสี่ยกุ้งถ่ายเอง
ไม่มีครับก็ถ่ายกัน เล่นๆไป
แต่มันดังจริงคันเนี้ย
ก็ดูใน TikTok ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อืม
TikTok
ไอ้ที่ให้ดูนี่ใน TikTok หรืออันนี้
แล้วเมื่อกี้ ในอัลบั้มครับ
ต้มไก่อร่อยมากเลย ผมไม่ค่อยกินเยอะเท่าไหร่นะแต่กระดูกเยอะกว่าคนอื่นเลย <laughs> กระดูกเยอะกว่าคนอื่น ย่างไก่ก็อร่อย
ฝีมือผมเองนะฝีมือผมหมดเลยนะ
สุดยอดสุดยอด
คือเค็มเปรี้ยวหวานนะครับ
เอ้า เสี่ยกลับมาก่อนผมแป๊บเดียวทำไมย่างสุกเร็วแท้
เนี่ย เขาถอนขนไปแล้วผมก็อัดไฟแป๊บเดียวเลยนะ
อ๋อ
ลึกแค่ละ
เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้เดี๋ยวทุกคนจะอ๋อเลย
ต้นต้น ต้นฉบับอยู่นี่ฮะ
นี่แกคือต้นฉบับเลยครับเสี่ยกุ้ง นี่ นี่
ของแท้ของแท้ครับ
รถคันนี้แหละนี่แหละ นี่แหละ นี่ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันเป็นแบบไหนนี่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 เอานี้ลงเพจให้ FC ดูหน่อยได้เสียได้
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
เอาลงเพจโอ้มันก็หัวดีๆนี่ไงเนี่ย
หัวดีๆครับแต่เอามาตัดเฉย
เดี๋ยวให้ดูตอนตัดหน่อยที่ตอนยกขึ้นนี่เนี่ยคลิปนี้แหละคลิปนี้แหละ เนี่ย นี่ครับ <laughs> ไหนแต่เอาคลิปที่แบบกำลังยกออกให้ดูหน่อยดิอยู่ลึกไหม
ใกล้ๆกันเนี่ยครับ
2 ปีแล้วนะแกเก็บคลิปไว้อ่ะถือว่ามีคุณค่ามากเลยนะคลิปเนี้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> สักครู่
ถ้าผมกินเบียร์นี่เข้ากันดีขนาดเลยเด้เนี่ยผมไม่ได้กิน ผมเข้าพรรษา
เดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาเจอกันเสีย
ได้ครับ จะได้ไป เที่ยวสารคาม
มาเลย นี่ นี่ตอนยกออก ใช้รถคีบอ้อยเลยนะยกออกอ่ะเป็นไง โอ้สุดยอดสุดยอดโอเค เดี๋ยวเราก็จะได้ล่ำลาเสี่ยกุ้งนี่ใครอยากดูคลิปพวกนี้ ติดตาม ไว้เลยไล่อะไรนะเสี่ย
ไล่วสันต์รุ่งเรืองแฟนเพจครับผมฝากด้วยครับผม
ไล่วสันต์รุ่งเรืองแฟนเพจครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาเสี่ยกุ้งไปก่อนนะครับเราต้องกลับบ้านก่อน
เพิ่งสร้างครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นคอยดูให้ JM ดูให้วันนี้ JM เมายากันยุงครับ ไปปลุกเมื่อกี้บอก ไมเกรนขึ้นแกเป็นคนแพ้พวกนี้เลย
อื
JM
ม ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับเสี่ยกุ้งครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุดยอดเลยฝากติดตามด้วยนะครับผม